สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องชบาแก้วกับบรรยากาศก่อนส่งเครื่องเสียงค่ะวันนี้จัดอีกหนึ่งชุดแบบโหดๆเลยค่ะมาในโหมดประหยัดค่ะกับสำหรับชุดนี้ชุดนี้สี่คูณสี่มาในราคา หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าชุดนี้มีอะไรบ้างสำหรับชุดนี้นะคะก็จะเป็นเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วทั้งสี่ใบค่ะดอกลำโพงเป็นดอกลำโพงสิบแปดนิ้วโครงปั๊มค่ะส่วนดอกกลางก็เป็นกลาง เอ บี เอ บี ตัวนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงสิบสองนิ้วส่วนแหลมนะคะแหลมก็จะเป็นแหลมทอร์นาโดงานทั้งหมดนี้เป็นไม้อัดแท้ค่ะตัวนี้ก็ทนแดดทนฝนใช้งานไปกันยาวๆเลยค่ะส่วนตะแกรงนะคะตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงฉีกค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นตะแกรงปั๊มก็สามารถเพิ่มเงินได้อีกตู้ละห้าร้อยบาทก็จะได้เป็นตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้ค่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นตะแกรงปั๊มนะคะของบริษัทเอกซาวด์ก็มีโลโก้ไปให้ด้วยเรามาดูส่วนของชุดปรุงเครื่องเสียงกันดีกว่าค่ะชุดปรุงเครื่องเสียงก็จะได้เป็น rack แบบนี้ไปเลยค่ะเป็น rack แปด ยู ไปค่ะก็จะได้เป็น Power เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ไปสองแท่นค่ะพร้อมกับไมค์ลอยไปถึงสองตัวค่ะตัวนี้ยังไปกับชุดปลั๊กค่ะตัวนี้ก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยเรามาดู mix กันดีกว่าค่ะตัวนี้เป็น mix หกช่องค่ะตัวนี้สามารถเสียบได้ถึงหกช่องค่ะแต่ละช่องก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้อย่างตามใจชอบค่ะตัวนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ไปด้วยนะคะพร้อมกับฟังก์ชันบลูทูธค่ะตัวนี้ก็สามารถเปิดเพลงผ่านระบบบลูทูธไปได้ตัวนี้ก็ยังมีเอฟเฟกต์ Echo ครบค่ะสำหรับชุดนี้นะคะก็ยังได้สายลำโพงไปสิบเมตรสองเส้นไปเลยค่ะสำหรับชุดนี้เป็นไงบ้างคะอยากฟังเสียงกันยังเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาชอบคือคักแท้นออายสั่งบ่อยางอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยางอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงให้สีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละละ วันนี้ใครใส่กางเกงในสีขาวมาโอ้โห รูดซิปดีๆด้วยนะ ไอ้นู่นไอ้นู่น กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พอคนโลภหลอ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละละ เฮ้ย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  โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้โอ้ โอ้ อ้าวลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
ล่าสุดด้านหน้าเต้นฮิปฮอปแล้วตอนนี้
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
กระหึ่มพอใจไหมคะ ดอกใหญ่ ๆ ไปถึง สิบแปด นิ้วตัวนี้ก็คือสามารถออกงานเล็ก ๆ ได้ค่ะ ก็สามารถแยกฝั่งเวทีซ้ายขวาได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่จะนำไปออกงานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจชุดนี้ ชุดนี้สี่คูณสี่มาในราคา หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Fanpage บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee และ Lazada สวัสดีน้องชบาแก้วก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ